สวัสดีครับผมวันนี้มาดูดอก อี สองร้อย เอส นะครับผม ตัวนี้ก็สภาพสวยๆเลยนะครับดอกละเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเดิมทุกดอกนะครับผมตัวนี้ติ๊กเกอร์หลุดนะครับ ก็จะมีบาร์โค้ดอยู่นะครับผมสภาพเดิมๆทุกดอกนะครับผมมีทั้งหมดสิบดอกนะครับผม สิบดอกดอกละเก้าร้อยนะครับผมใครสนใจ ก็ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม หก หนึ่งช่างชลพนมดงรักนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ก็มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับผม มาดูดอกรวมรวมมิตรนะครับผมก็มีดอกเดิมอย่างของกิฟนะครับผมดอกละเจ็ดร้อยบาทนะครับผม ของกิฟนะครับเป็นหนึ่งสองสี่ห้านะครับผมดอกละสามดอกดอกละเจ็ดร้อยนะครับผมมีสามดอกนะครับผมนอกนั้นจะเป็นอ่า ของ อ่าตัวนี้คู่ละหกร้อยบาทนะครับผม คู่ละหกร้อยบาทส่วนดอกสิบสองทั่วไปก็ ดอกละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมแล้วก็มี E สองร้อย เอส นะครับผม สภาพไม่เดิมนะครับผมมีสี่ดอกนะครับผม สภาพไม่เดิมนะครับมีอยู่สี่ดอก ก็ ดอกละห้าร้อยนะครับผมตามสภาพนะครับผม ดอกละห้าร้อยบาทนะครับผม ก็มี E สามร้อย เอส ตัวเก่าก็มีนะครับผม สภาพก็ พอใช้ได้นะครับผมดอกละแปดร้อยบาทนะครับผม ก็มีดอกของเดคคอนนะครับผม ดอกของเดคคอนนะครับผมดอกละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวนี้เป็นโครงหล่อนะครับผม อ่า พี Audio นะครับมีดอกเดียว นะครับเบียดนิดนึงกับดอกของอ่า เอ บี แอล นะครับผมใครสนใจดอกไหนก็ทักแชทผมสอบถามผมได้นะครับผมศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม หก หนึ่งช่างชลพนมดงรักนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ ติดติดตามด้วยนะครับผมมาดูทางนี้นะครับจะเป็นดอกสิบห้านิ้ว นะครับผมดอกสิบห้านิ้วก็มีทั้งดอกใช้ได้และใช้ไม่ได้นะครับผม อ่าอย่างดอกตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับผม ซ่อมมาแล้วนะครับ เอ็ม เอส นะครับผม ดอกละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมดอกเดคคอนนะครับผมเดิมหนึ่งซ่อมหนึ่งนะครับแม่เหล็กใหญ่ๆเลยนะครับใหญ่เท่าสิบแปดนิ้วนะครับผม ตรงนี้ก็มีนะครับผม ดอก เค เอ สองสอง นะครับผม ก็สภาพ ใช้งานได้อยู่นะครับผม ดอกละอ่า เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมมันจะเป็นโครงรอนะครับผม อันนี้โครงรอก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผม ส่วนดอกทางนู้นจะเป็นดอกงานช่างทั้งหมดนะครับผม ก็เอาไปซ่อมเองใครสนใจงานช่าง หรือว่างานใช้ได้ก็ทักมาสอบถามช่างชลได้นะครับผมศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม หก หนึ่งช่างชลพนมดงรักอย่าลืมเบอร์โทรนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูแหลม นะครับผม แหลมตัวนี้จะเป็นแม่เหล็ก ดี โอ นะครับผม อ่าเต็มแจ่มนะครับผม เอส เอ็น ดี ซี ซี นะครับผมแม่เหล็กดีมากนะครับผมอ่าสุดยอดเลยนะครับผมตัวนี้ตัวละหกร้อยบาทนะครับผม ดูจุดๆเลยนะครับผมมาดู ดอกสิบแปดนิ้วนะครับตามสภาพนะครับผม ก็มี อินทนนท์นะครับมีเหลือดอกหนึ่งนะครับผม อ๋อตัวนี้ดอกละพันหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมไม่เดิมนะครับผม ส่วนมรกตก็ไม่ค่อยสวยนะครับผม ก็ใช้งานได้นะครับเจ้าของติดหมวกมาแบบแปลกๆหน่อย ตัวนี้ดอกละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมตัวนี้ก็ผ้าขาดนะครับจะเป็น สองสองสี่หนึ่งนะครับผม สองสองสี่หนึ่งรุ่นเก่านะครับผม ผ้าขาดต้องเอาไปซ่อมเอาตัวนี้โคคงขายไปห้าร้อยบาทนะครับผมใครสนใจตัวไหนก็สอบถามช่างชนได้นะครับศูนย์หกห้าศูนย์แปดหกศูนย์สามหกหนึ่งช่างชนหนุ่มนงรักนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่างชนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ